หาลูกค้าครับหาลูกค้าครับเบอร์สี่สนใจวาดหมาแมว
I made the top three just now.
ไหมคะ เบอร์สี่สนใจวาดหมาแมวไหมครับทักมาได้เลยครับ พี่ถึงขั้นแบบมาหาลูกค้าในเกมอะ
ไอ้มีน
ฮะ
เมื่อคือมึงโพสต์เรื่องลูกชิ้นใช่ไหมแล้วไอ้เบลมาคอมเมนต์อะไรนะ
คอมเมนต์อ๋อ อะไรต้องมีอะไรน้ำจิ้มอะไรสักอย่างเออ
น้ำจิ้มอะไร มันเข้าใจเปล่าว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะ
อะ
ฮะมันเข้าใจไหมว่าเราพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวกันเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวมีน้ำจิ้มไงมันเป็นไอ้นี่ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ
โดดแล้วนะ กูเหวอเลยอะ
อ่ะอ้าว
กูเหวอคอมเมนต์ไอ้เบลกูจะไอ้เหี้ยหักหน้ามันดีกว่าวะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดดดิ
กูจะหักหน้าไอ้เบลดีกว่าวะไอ้เหี้ย กู มึงอะเล่นผักชีเออกูเข้าใจกูก็เล่นถั่วงอกไอ้เหี้ยลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นน้ำจิ้มถั่วงอกเหรอ เออกูรู้ไอ้เหี้ยถั่วงอกอะกูก็เล่นถั่วงอกเยอะ
หรือลงเพนดีวะพี่เชียร์เพนมีตัวพี่เพนมีตัว
และไอ้เบลมาเล่นมุกน้ำจิ้มกูว่าอะน้ำจิ้มอะไรวะ
ไม่ใช่น้ำจิ้มดิเราพูดถึงไอ้นี่ไงก๋วยเตี๋ยวที่แบบเราจะกินลูกชิ้น สุดท้าย
เออแต่คือกูไม่
แต่ที่จริงเราเป็นคนหัวไงแต่เราให้เธอก็ได้อะลูกชิ้นอะ
กูเข้าใจ กูก็เล่นมุกแบบเออขอกินถั่วงอกได้ไหมเข้าใจป่ะแต่คือไอ้เบลมันมาแบบขอน้ำจิ้มหน่อยอะ
เอาแล้วมีนเปิดเงาเงาทำไมเนี่ย
น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยว
ก็ว่าทำไมแมปมืดมืด
กูว่า มันนึกว่าลูกชิ้นปิ้งด้วยพวกลูกชิ้นทอดอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็มาลูกชิ้นทอดเลยกูว่างงเลยไอ้สัส เออ
อยากไปโกดังอ่ะ
ก็ไป เว้ยกู ติดหวัดแม่กูโอ้
เชียร์มันมามันมาแล้วมันมาแล้วพี่
เย่
เบอร์สี่มันอยู่ที่เบอร์สี่อ่ะ
Help!
อืม
เชียร์เอ้ยต้องไปชูห้อง
กูสี่นู่นเนาะ
พี่ว่ามันอยู่ตรงนี้ปะ
Thank you.
ไม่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 เพราะมันเพิ่งฟาร์มมันไม่ลงมาชุบหรอก
เฮ้ยไม่เห็นอะไรแวบๆอ่ะ
จะไปทักทำพี่อะไรล่ะ
ชี้ผายและ อย่ามาจ้าเอบนเขานะครับ
I'm recalling a teammate. Thanks.
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
ศึกครานี้ยิ่งใหญ่นัก มิตรสหายข้า จงยืนหยัดและปกป้องพื้นมัน
ท่านจะไปกับข้าไหม
ไม่
จะเดินอยู่ตรงนี้หรือ มาโกดังไง
โอ้ยมันยังบังห่วงโกดังมันอีกอะไอ้เหี้ย
โกดังนี้ของข้า
ไอ้เหี้ย ยังไม่
ไม่รู้มีเดินมาก่อน
ไม่จบ ไม่จบไอ้เหี้ย
ทำไมไม่มีอะพี่ยกไปตอนไหนอะ
อ่ะ
พี่ยกไปทำไม ทำไมพี่ทำแบบนี้อะ มียังใส่หมวกหนึ่งอยู่เลยพี่ คุณน่ะดูเท่ๆแต่งตัวเก๋ๆดูมีสไตล์
โยโย่
อะไรอะ
อืม
มีตัง9 บาทแลกคูณหกได้เปล่า จัดการมันพี่จัดการมัน
บอดบอด <coughs> บอดบอด ออฟ กูฟังเพลงแหละ
Marked a location.
มึงก็เปลี่ยนดิกูฟังชินจังอยู่
คูณสี่ก็ได้พี่มีคูณสี่เปล่า
กูจะไปซื้อ ไม่รู้ว่ามีแต่คูณหก
ขอได้ไหมล่ะ
ไปหาคูณสามมา โอ้โหเฮียขับรถมาริ้วเลยไอ้สัตว์ขับรถมาริ้วเลยไอ้สัตว์
ไม่มีคูณสามมีแต่คูณสองเอาปะ
เอาสี่ป่ะ
ไหนอะ ถ้าพี่ติ๋วมี9 บาทก็ได้นะ
เออจิ๋ว
แต่มินอยากได้คูณหกอะ
Awesome.
อะโด ใจสิเปย์สาวหมดนี่
เออมีมากูได้สามแล้วมา มึงซื้อยัง
I got supplies.
ยาง
ไม่เก็บฟองแบบ เสร็จเบอร์สี่แน่
ฮ่า พี่เจอหมวกสองมือสองมาแค่ไหนนะ
โอ้ยไอจิ๋วหามันหน่อยดิ
ได้แล้ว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  หมวกหนึ่งก็ไม่ตายอ่ะมีนหัวแข็งอ่ะ
มานี่มา
โดนแม็กหนึ่งก็ไม่ร่วงอ่ะบอกเลย
นี่ อ่า อันนี้
อะไร
วุ่นวายจริง
อุ๊ย ใช
เออมันตัวแทง่
ถ้ามีนตายก่อนเพื่อนทำไงอะ
ตายเพราะกูได้เหรอ กูก็จะด่ามึงไง
มีนเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ยิงไม่บอก
ไม่น่าให้หมวกหรอก
มีนกล่าวแบบ
ไม่น่าให้หมวกหรอก
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่ยิงดีกว่าตอนเนี้ย
ชีสเคพรุ่งนี้
<laughs>
เอ้ยกูได้หมวกสามแล้ว แต่เป็นหมวกสามที่ <laughs> ครึ่งอัน มีแล้วว่าเอามาแลกคืนนี้เอาหมวกนี้ไป
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ
ดูเหลี่ยมโหด
เบอร์สี่เอาหมวกสามไหม
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
Watch out!
บนดาดฟ้าปะ
อ่าชั้นสองชั้นสองชั้นสองพี่ ข้างห้องจะด่ามินปะเนี่ย มีนไม่มีทำอ๋อมี
เพื่อน เพื่อนถอยมาถอยมาถอยมา คานตรงคานตรงถอยมา
เจ็บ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 พี่เอาเลยนะมินกดให้
มึงกดไว้ กดไปนะกดไปนะ
ข้างห้องเดินมาเคาะประตูทำไงอะตกใจเมื่อกี้
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวก็อยู่กันไปได้ยัง
Thank you.
ได้ไหม
ได้ชุบละชุบละ
เสียงดังไงเมื่อกี้ไม่คิด ไม่แน่ใจว่าถ้าเสียงดังในห้องอ่ะมันจะได้ยินเปล่าถ้าคนอยู่ในห้องอ่ะแต่ถ้ายืนอยู่ตรงทางเดินอ่ะได้ยินแน่นอน
มึงก็คุ้นคีครับ
เฮ้ยมันเกือบตายมันเกือบตาย
<laughs> พี่จริง
เกือบตายพี่เกือบตาย
ของเราก็นะ
นี่มีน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 กับน็อกพี่มีนกับน็อก
Watch out!
ไม่ข้างหลังบ้านอ่ะมีอยู่ตัวหนึ่งนะมันเดินไปพี่ระวังนะ พี่ระวังนะมีตัวเดินไปข้างหลังบ้านอ่ะตัวนึง เออตัวนี้ปะตัวไหน
อย่ามายุ่งกับข้าไอ้กระจอก
ตัวในบ้านยังมีตัวในบ้านยังมีตัวในบ้าน
Watch out!
ชุดม่วง
ไอ้ตัวนี้ก็ชุดม่วง
ไม่ตัวในบ้านมีอยู่ตัวหนึ่งชั้นสอง พี่เข้าไปเลย
เข้าบ้านแล้ว
มาดีมาดี มีหมวกนะพี่หมวกสาม
Thank you.
ใช่แล้ว
อุ้ยอยากได้ชุดอ่ะ นี่โคตรเท่
ชุด
ไม่ใส่แล้วตึงชุดนี้ใส่แล้วตึง
ไอ้ชุด สักกระบวย ใส่แล้วตึงที่กูใส่แล้วกูตายตลอดเลย
Not a problem.
กูถึงไม่ค่อยเล่นเลย
<laughs> แล้วพี่จะเอามัมมี่เปล่า
มันต้องใส่กระหมวกหนามด้วยสวยข้างหน้าเนาะ
ไม่มีอ่ะ ของมันชอบมาตอนไม่มีตังค์อะพี่ ก็มันหมดอ่ะ
จำจนถึงทุกวันเนี่ย หลังปีใหม่นะพี่
แล้วมีอยู่ช่วงนะไปคอนเสิร์ต ไปคอนเสิร์ตตรงนั้นทีหนึ่ง หมดเลยตังค์
ไอ้ลูกเทพ
ปีใหม่มีไม่ได้บอกปีใหม่ปีนี้ไงปีใหม่ปีหน้า
โอ้ มันก็เสียมจังเลยจริง
เฮ้ยต้องซื้อสโมก พี่เอาระเบิดปะ พี่เอาระเบิดไหมมินใช้ไม่เป็น
เนี่ยให้เฉียวเลย อื้อหือวงต้องเล่นขวาว่ะ
Watch out!
อีมันตกใจไหม ตรงไหนอ่ะ
Watch out!
หินข้างหน้าเหรอ ตรงบ้านฟ้ามีป่ะ พี่ดูให้หน่อย เอ้า มันนั่งอยู่ข้างหน้ามีนพอดีอะมีนทำไง อุ้ยพี่ตรงเต็มเลยเต็มเลย
มีสามตัวมาเต็มเลยอะไรมี
เดินกันเต็มพรึบพรับพรึบพรับเลยข้างหน้าตรงนั้นอ่ะ
แต่ค่อยเล่นก็ เอาให้ล่วงเอาให้ล่วง
เออ เอาพี่โดนตรงไหนอ่ะ หลังคาไหนอ่ะ อุ๊ย สุดยอดเลยพี่
เอฟเกตอยู่ที่คอลูกพ่อ
มีอีกปะ
Watch out!
เข้าวงกันเข้าวงกัน
โอ๊ยลูกบล็อกหนาวจังเลย
Watch out!
อยู่บนเนินเปล่า บนเนินพี่
Watch out!
อยู่หินนี้
ตัวไหนห้องน้ำเหรอ
ก้อนหินก้อนหิน
Watch out!
หินไหนวะ ข้างหน้าเหรอ
เนี่ยโดนเนี่ยเห็นป่ะ
Help! On my way.
เอ้าแล้วมีจะต่อยทำไมอ่ะ
Watch out!
แล้วมีจะต่อยทำไมอ่ะพี่ไม่มีเน็ตไอพี่ไทยไปเลย พี่เอาพี่อ้อมด้าน
Watch out!
หืม
นี้ก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
Help!
เฮ้ย เหี้ยเฮ้ย
พี่หาอะไรมาปิดปากนิดหน่อย
Watch out!
แน่ๆมันระเบิดเฟี้ยงมาด้วยนะไอ้สัตว์
อยู่ฝั่งเนี้ยอยู่ฝั่งมิน
มีนขวิดไว้ดิ
อยู่ตรงเนี้ ย
Marked a location.
มาดิสัตว์ผมพอปะล่ะเย็ดแม่
Awesome. We are number one.